ว่ามันโล่งๆเพราะอะไร
เออเก้าอี้มันหายไปไหนวะ อาจจะหาเก้าอี้กลับมาได้แค่นี้เนี่ยเหรอ ไม่ไม่ขวางทาง
สงสัยต้อง เขานั่งด้วย รู้ว่าเขาไปหาดใหญ่เมื่อวานนี้เอง
เราไปคราวที่เราไปเจอเพื่อนสมัยแบบมัธยม แบบเวอร์วังมากอะแล้วเราก็ไม่เราไม่มีใครเชื่อเราแต่กิ๊บแบบไม่จริงอะหน้าแก่ แต่ว่าเราก็ยืนเออเออไปแล้วก็มากระซิบกัน
มันไปทำงานหนักอยู่แล้ว มันโดนสงสัยมันโดนสงสัยมันโดนไฟฟ้าช็อตทุกวันพี่
เออเขาอยู่โรงไฟฟ้า
อยู่โรงไฟฟ้า
แต่ไม่หรอกเขาก็ไม่ได้หน้าแก่หรอกเขาอาจจะแบบไม่ได้ดูแลตัวเอง หนูก็ด่าเขาอยู่ไม่เชื่อแก
แต่แต่แต่มันเป็นมันเป็นกลุ่มเฮลในห้องนะไอ้กลุ่มไม่ไม่เรียนอ่ะแล้วอยู่ห้องชิงแต่ว่ากลุ่มกลุ่มไม่เรียนกลุ่มไม่เรียนเออกลุ่มไม่เรียนอ่ะ
อ๋อเอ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 อ
แต่ว่าขนขวายมาได้
เออเขาดูจริงจังกับสิ่งที่เขาทำอยู่นะ
เขาชอบเขาชอบเขาชอบเป๊ะ
ดูลุยๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออ
แล้วไปได้ไปเที่ยวไอ้ย่านเมืองเก่าอะไรไหม หมายถึงว่าไอ้ลงสีแดงนะใช่ไหม
ร้อนมากอ่ะเออ
แต่ก็อยู่แถวนั้นใช่ไหมก็เดิน
ไม่ได้เราไม่ลงจากรถเลยอ่ะร้อน
เล่น
เขาพาไปตอนแบบเที่ยงบ่ายสามหรืออะไรเงี้ยแบบโอ้ยร้อนแบบ
ต้องไปเจ็ดโมงเราไปเข้าเช้าแล้วเดินเล่น
แล้วก็ไปแวะแวะบ้านประภาแทน
เย็นๆข้ามเลย
ที่ก็ร้อนมากบ้านประภาที่เขาแบบเป็นแบบเป็น
บ้านอะไรนะ
บ้านคนที่สะสม
อ๋อ
มีแบบห้าชั้นเลย
โอ้ เบาลงแรง จากพี่ก่อนมา
เราขึ้นรถแล้วคือหลับเลย ไม่เคยได้ฟัง
จะหลับได้ ไม่หลับไม่เลย
จริง
ก็เหมือนคอมแบบเรื่อง ต้องเหมือนสามคนพอ
อ๋อ
ไม่ใช่เหลือ มันจะ อันนี้ไม่น่าจะเป็นที่ชอบมัน
ผู้หญิงเกียบ รอบ
เราต้อง
แปลว่าขนมเขาด้วย
พร้อมโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ
สาม สอง เริ่มครับ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน ที่ อยู่ที่นี่ทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านที่ติดตามชมจากทางออนไลน์ Good afternoon to members of the press present in this room and um, those uh, following on online. I'll conduct this press um, briefing in both language. Um, I'll start with the Thai first. วันนี้การแถลงข่าวการการเกาะติดสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับ จะขอเน้นประเด็น เดียวนะครับ ประเด็นเกี่ยวกับพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ที่ฝ่ายกัมพูชากล่าวกล่าวหานะครับว่าฝ่ายไทยวางลวดหนามในพื้นที่อธิปไตยของกัมพูชา ในเรื่องนี้กองทัพบกและกระทรวงการต่างประเทศได้ออกแถลงการชี้แจงแล้ว และผมก็ได้ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งในช่วงการแถลงข่าวประจำสัปดาห์เมื่อประมาณสองวันที่ผ่านมานะครับ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขณะที่เรากำลังแถลงอยู่นี้กองทัพ ภาคที่หนึ่งนะครับกำลังนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือที่เรียกว่า Interim Observer Team หรือ ไอ โอ ที นะครับลงพื้นที่บ้านหนองจานเพื่อสังเกตการและก็รับทราบข้อเท็จจริงในพื้นที่ด้วยนะครับอย่างไรก็ดีเราคงยังพบเห็นการแสดงความเห็นในเรื่องนี้กันอย่างแพร่หลาย ทั้งจากพี่น้องประชาชนฝั่งไทยและ ฝั่งฝั่งกัมพูชานะครับซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างกล่าวว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย อยู่ในอธิปไตยของตน ผมขอเรียนอีกครั้งหนึ่ง ตามที่เคยชี้แจง ก่อนหน้านี้นะครับว่าพื้นที่บ้านหนองจานเดิมเคยใช้เป็นพื้นที่พักพิงชั่วคราวของชาวกัมพูชา ที่หนีภัยการสู้รบในอดีตเข้ามาในประเทศไทยและต่อมาฝ่ายกัมพูชาได้ขยายชุมชนออกไป ถือเป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยฝ่ายไทยได้คัดค้านและดำเนินการประท้วงการรับการล่วงล้ำเข้ามาในพื้นที่ของไทยมาโดยตลอดนะครับ แต่ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้ตอบสนองใดๆ ในส่วนของการวางลวดหนามในเขตไทยนั้น ก็เป็นไปเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยเป็นไปเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนไทย เป็นไปเพื่อป้องกันการเข้ามาขวางทุ่นการเข้ามาวางทุ่นระเบิดโดยฝ่ายกัมพูชาซึ่งก็เป็นไปเป็นการดำเนินการ ดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่ขัดต่อข้อตกลงจากการประชุม จี บี ซี สมัยวิสามัญที่ผ่านมาซึ่งทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะละเว้นจากการก่อสร้างหรือพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางทหารหรือการเสริมความมั่นคงของที่ตั้งทางทหารที่ล้ำออกไปนอกเขตของฝ่ายตนนะครับ และเพื่อเป็นการไขความข้องใจให้ความกระจ่างในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีเบนจามินสุการชนัตทีนะครับอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย มาเป็นผู้ให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นในพื้นที่บ้านหนองจานเพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับจากนั้นผมจะเปิดโอกาสให้มีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ Um, I'll briefly say um, what I've just um, said in English. Today's briefing on the Thai-Cambodian border situation will focus solely um, on the case of Ban Nong Chan area, Sakeo province. Cambodia has claimed that the Thai side's installation of barbed wire in this area is within Cambodia's territory. On this matter, the Royal Thai Army and the Ministry of Foreign Affairs have already issued statements. To clarify the situation, I myself also touched upon this issue during my weekly press uh, briefing two days ago. And at the time of the press briefing, the first Army area is currently uh, leading the Interim Observer Team, or the I O T, to visit Ban Nong Chan to observe and gather factual information on the ground. However, we continue to use and the Thai Cambodian side. Expanded over the years thereafter despite continuous protests by Thailand to its encroachment on Thailand's territory. This violates the M O U two thousand between Thailand and Cambodia, and the Cambodian side has never taken action in response to Thailand's consistent protest. As for the installation of barbed wire, it is within Thai territory with the intention to protect our sovereignty and territorial integrity, the safety of the Thai people, and to prevent further infiltration by the Cambodian side to place landmines in our territory, which regret regrettably has already happened. Our actions are in line with the outcomes of the recent extraordinary G B C meeting in Malaysia, which affirmed that both sides will not enhance military infrastructure or fortifications beyond their own side. Today, we are very honored to have um, Mister Benjamin Sukanchanati, Director General of the Department of Treaties and Legal Affairs, who will give further details on this case to promote an accurate understanding of these issues. After the briefing, I'll give an opportunity to the press, to the media, to ask any questions you may have. ขอเชิญท่านอธิบดี กรมสนธิสัญญาให้ข้อมูลสื่อครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านโฆษกนะครับ และก็สวัสดี ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะ ก็ตามที่ทางสื่อมวลชนนะครับ และก็ทางสาธารณชนเนี่ยก็คง ได้รับทราบประเด็น ที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูงนะจังหวัดสระแก้ว ก็เป็นเป็นเป็นพื้นที่นะครับที่มีชาวกัมพูชาได้สร้าง บ้านเรือนนะฮะลุกล้ำเข้ามาในเขตของไทยนะครับผมก็อยากจะขอใช้โอกาสนี้เนี่ยชี้แจงทางสื่อมวลชนนะครับและก็ทางสาธารณชนเนี่ยให้ได้ให้ได้ทราบข้อเท็จจริง นะครับ บ้านหนองจานนะครับตั้งอยู่ ระหว่างหลักเขตแดนที่ เป็นไปตามความตกลง สยามฝรั่งเศสนะครับปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด มีแนวเป็นเส้นตรง นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยไทยก็อนุญาตให้สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาตินะหรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ย จัดตั้งศูนย์อพยพชั่วคราวขึ้นนะครับทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเหตุผลทางมนุษยธรรมนะครับให้กับชาวกัมพูชาที่หนีภัยสงครามกลางเมือง นะภายในประเทศกัมพูชาเองนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปตามที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ร้องขอนะฮะโดยทหารไทยเนี่ยก็ได้จัดทำแนวรั้วนะฮะเพื่อจำกัดเขตดังกล่าว แต่อย่างไรก็ดีนะฮะเมื่อสงครามเนี่ยยุติลงแล้ว ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับชาวกัมพูชาเนี่ยก็ กลุ่มนั้นนะครับ ซึ่งซึ่งหนีภัยสงครามมาเนี่ย ก็ยังได้เข้าก่อสร้างเข้ามาก่อสร้างที่อยู่อาศัยนะครับขยายที่ดินทำกินจนขยายออกมาในออกมานอกแนวรั้วนะฮะที่เราที่ที่เราเห็นกันอยู่จนปัจจุบันนี้นะฮะ ที่ผ่านมา ฝ่ายไทยก็ได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการพิจารณาปักปันเขตแดนของสมช.นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ได้มีการหารือเกี่ยวกับปัญหานี้รวมสี่ครั้ง ซึ่งที่ประชุมเนี่ยก็มีมติให้ดูแลเพื่อไม่ให้ราษฎรชาวกัมพูชาขยายพื้นที่ทำกิน และหารือเจรจาร่วมกับฝ่ายกัมพูชาอย่างสันติ รวมทั้งเร่งรัดการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนในบริเวณดังกล่าว ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับทางกระทรวงการต่างประเทศและกรมแผนที่ทหารเนี่ยก็ได้มีการหารือร่วมกับนายวาคิมฮองนะครับประธาน เจ บี ซี ณ ขณะนั้นนะครับของกัมพูชาในขณะนั้นเนี่ย โดยฝ่ายไทยขอให้ราษฎรชาวกัมพูชาเนี่ยย้ายออกไปนะฮะแต่ฝ่ายกัมพูชาแจ้งว่าจะต้องขอตรวจสอบ แนวที่แน่ชัดของหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด ก่อน เมื่อเดือนกันยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ได้มีหนังสือประท้วงฝ่ายกัมพูชา กรณีการขยายตัวของชุมชนบริเวณบริเวณบ้านหนองจาน นะครับมีการชักธงชาติกัมพูชา และจัดตั้งหน่วยงานทางการของกัมพูชาในพื้นที่นะฮะซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทย นะครับและละเมิดข้อ ห้า ของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม จึงขอให้ปลดธงชาติและย้ายชุมชนออกจากพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งฝ่ายกัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีหนังสือตอบกลับนะครับหรือโต้แย้งแต่อย่างใด ทั้งหมดนี้นะครับก็สรุปได้ว่าพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยเป็นพื้นที่ของไทยนะครับโดยไทยอนุญาตให้ชาวกัมพูชาที่หนีภัยสงครามช่วงเขมรแดง มาอาศัยอยู่เป็นการชั่วคราว ทั้งนี้ด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรม การที่ชุมชนขยายตัวเพิ่มขึ้นนั้นไทยไม่ได้ยอมรับ และไม่กระทบกับการปักปันเขตแดนที่ยังดำเนินอยู่ระหว่างไทยกับกัมพูชาตามกฎหมายระหว่างประเทศ และที่ผ่านมาก็ไม่ได้เป็นประเด็นสังคมในวงกว้างนะครับเนื่องจากฝ่ายไทยเนี่ยรับทราบมาตลอดว่า ให้ชาวกัมพูชาที่หนีภัยเข้ามาอาศัยอยู่ชั่วคราวนะครับแต่เมื่อฝ่ายกัมพูชาในปัจจุบันนะฮะออกมากล่าวอ้าง ว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นของกัมพูชาก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ฝ่ายไทยต้องประท้วงและก็ชี้แจงข้อเท็จจริงในวันนี้ครับ Um, as mentioned by the uh, by spokesperson that the, there will be two language. So um, from now on, I will say in English of what I just said. Uh, this is an issue regarding Ban Nong Chan in Khok Sung District, Sa Kaeo Province, which is an area where the Cambodian people built a house encroaching on Thai territory. To the media and to the public. Ban Nong Chan lies between boundary pillar forty-six and forty-seven. The boundary followed the Siam Farancese, Siam France Treaty of nineteen oh seven, which indicates the straight line as border. In nineteen eighty-one, Thailand promised the United Nations High Commissioner for Refugees, or U N H C R, to establish a temporary humanitarian camp for Cambodian displaced persons fleeing the civil war since nineteen seventy-three. For security purposes, the military set a fence to restrict the area. Although ninety-nine, many Cambodian villagers did not return to Cambodia. Instead, they remained in the vicinity of the border. Over time, the settlement expanded and the original fence was dismantled.
The following are actions taken by the Thai side. Between two thousand two and two thousand five, the National Security Council discussed this matter on four occasions. It included that relevant agencies should prevent further expansion of the Cambodian community while simultaneously engaging in peaceful negotiations with the Cambodian side to expedite boundary survey and demarcation in the area. From twenty-eighth to thirtieth August two thousand two, the Ministry of Foreign Affairs and the Royal Thai Survey Department held discussions two thousand seventeen, the Ministry of Foreign Affairs a protest letter to Cambodian side. Later, the Thai demand and relocation of the The Cambodian side neither replied nor formally rejected the protest. It is affirmed that Ban Nong Chan is situated within Thai territory. Thailand has continuously exercised jurisdiction and sovereignty. The fact that Thailand provided the area to establish the temporary humanitarian arrangement for Cambodian displaced persons. Thailand international law. It was Cambodia. Thailand was obliged to protest and clarify the facts which the lower house has mistakenly done. Thank you.
And that concludes um, the briefing on, on this specific matter. I thank you very much, Director General uh, Benjamin, for the information provided. Now the floor will be open for questions. Uh, นี้นะครับและขอ จาก ได้ครับ เชิญครับขอบคุณครับ
เชิญเดินหน้าครับ
ครับ
ขออนุญาตถามอะค่ะว่าพอเรามีการประท้วงกลับไปอย่างเงี้ยค่ะทางฝั่งเขาอะ เขาว่ายังไงกลับมาบ้างอะเพราะดูเหมือนกับแบบหลายปีก็ได้ทักท้วงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมาถึงปัจจุบันเองด้วยนะคะมีความคืบหน้าหรือมีความพยายามจะเข้าใจกันอย่างไรหรือทางพยายามที่จะไม่เข้าใจเราเลยหรือยังไงคะขอบคุณค่ะ
คือจริงๆคือจริงๆหลายที่นะฮะหลายจุดเนี่ย เราก็มีการประท้วงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะฮะ แต่ก็อย่างที่กล่าวไว้เมื่อเมื่อสักพักนะฮะก็บางทีก็ไม่ได้รับการตอบรับที่ดีหรือก็นิ่งเฉย นะฮะผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย เราก็ ต้อง ต้องต้องปฏิบัติไปตามหลักการอันเป็นสากลก่อน นะครับคือก็คงจะต้อง แสดงจุดยืนและท่าทีของเราให้ชัดเจน นะครับว่าว่า ว่า จุดใดนะครับที่ที่เราเห็นว่าเขาล่วงล่วงล้ำเข้ามานะครับแล้วก็ทำการประท้วง การประท้วงของเราเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ทำโดยไม่มี ไม่มี เพราะว่า ในตัว เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม หรือ เอ็ม โอ ยู ว่าจะว่าไม่ควรจะมา ทำให้พื้นที่นะครับที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ย ไปเปลี่ยนแปลงภูมิ ภูมิประเทศครับในลักษณะอย่างนั้นนะครับก็เป็นก็เป็นข้อห้ามที่ชัดเจนอยู่แล้วในความตกลงครับครับ
ครับ คิดว่าชัดเจนนะครับในคำคำตอบของท่าน ถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
รบกวนแจ้งสำนักข่าว
ครับผมสวัสดีครับจากวิทยุแห่งประเทศไทยครับท่านอธิบดี เอ่อเมื่อสักครู่เนี่ยในประเด็นเกี่ยวกับบ้านหนองจานเราจะได้ยินกันที่เราล้อมรั้วเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายกัมพูชาเข้ามาลอบวางทุ่นระเบิดซึ่งเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาได้ให้ข้อมูลว่าในวันนี้ฮะจะมี เกี่ยวกับสนธิสัญญาออตตาวาด้วยมีความคืบหน้าไหมฮะว่าทางสนธิสัญญาได้ การ วางแนวทางเช่นจะไต่สวนกัมพูชาเมื่อไหร่หรือจะมีการ แนวทางอย่างไร
คำตอบอยู่เหมือนกันนะฮะกับที่ กับการดำเนินงานที่ทำอยู่ที่ที่ทางเจนีวา นะครับอันนี้นี่ก็คงคงตอบได้ในลักษณะที่เรียกว่าเราก็ดำเนินการตามไอ้ Ottawa Convention นะฮะก็คือมีการดำเนินการผ่าน เลขาธิการสหประชาชาตินะฮะ แจ้ง การกระทำ ที่ ไม่เป็นไปตาม ความตกลง นะครับคือ ไม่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 ผลิตไม่นำมาใช้ ซึ่งทุ่นระเบิดสังหารบุคคล นะครับอันนี้เราก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับก็กำลังรอ การดำเนินการแล้วก็การ การ การการตรวจสอบนะฮะของของของทางที่เจนีวาครับครับ
ครับผมขอเสริมท่านท่านอธิบดีนิดหนึ่งนะครับท่านอธิบดีกรมสนธิสัญญาคือวันนี้
ขอถาม
ยี่สิบสองเนี่ยนะครับ จะมีการประชุมในในในกรอบของกรรมการ Cooperative Compliance Committee under ภายใต้ Ottawa Convention ที่เจนีวานะครับท่านเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรของเราประจำนครเจนีวาเนี่ย ก็จะเข้าร่วมการประชุมแต่ด้วย time difference ด้วยด้วยเวลา ตอนนี้ น่าน่าจะยังไม่เริ่มนะครับหรืออาจจะเพิ่งเริ่มนะครับก็เดี๋ยวถ้าถ้าทราบผลยังไงเนี่ยสัปดาห์หน้าผมจะมารายงานต่อนะครับซึ่งไม่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะ เปิดเผยนะครับว่าว่าว่าแต่แน่นอนในวันนี้จะมีการยื่นเอกสารเพิ่มเติม Compliance Committee ก็คือการบังคับใช้นะครับบังคับให้ บังคับให้รัฐภาคีดำเนินการตามอนุสัญญานะครับก็ดังนั้น follow up อยู่ครับ
ขอถามเพิ่มเติมครับว่าในการที่ท่านทูตประเทศต่างๆลงพื้นที่เมื่อช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนเนี่ยฮะความคิดเห็นของท่านทูตเหล่านั้นน่าจะถูกนำเข้าเสนอในการประชุมครั้งนี้ด้วยไหมแล้วก็ไทยเราคาดหวังให้การประชุมครั้งนี้
ครับ ครับ คือท่านทูต ทั้งทั้งหลายท่านนะครับที่ก็ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับทุ่นระเบิดถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง สนธิสัญญาออตตาวาเนี่ยอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยก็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 ไม่เกี่ยวกับ อนุสัญญานี้นะฮะดังนั้นแต่มันก็จะไปเกี่ยวข้อง นะครับ ถ้ามันถ้ามัน มีความสำคัญนะครับหลายท่านได้แสดงความเห็นหรือให้สัมภาษณ์สื่อ ดี เราสิ่งที่เราพูด มันเป็นความจริงนะครับแล้วมันก็สะท้อนออกมาให้ ผู้แทนระดับ เอกอัครราชทูตหรือหรือผู้แทนในต่างประเทศที่ได้ลงไปดูพื้นที่เนี่ยเห็นนะครับ ทาง ประชาคมระหว่างประเทศในการ ยืนยันข้อเท็จจริง กดดันกัมพูชา นะครับ ครับเพิ่มเติมไหมครับ นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับสุดท้าย สำหรับคำชี้แจงต่างๆนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพี่น้องสื่อมวลชนจะได้รับทราบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นผมเข้าใจดีนะฮะว่าช่วงนี้มันเป็นการรายงานข่าวมาจากทั้งสองฝ่ายแล้วมันก็สร้างความสับสนได้พอสมควรนี่เป็นเหตุผลที่ว่าเราถึงจัดบรีฟฟิ่งกันอยู่บ่อยๆจัดการแถลงข่าวกันอยู่บ่อยๆก็อาจจะขออนุญาตเชิญท่านอธิบดีมาในโอกาสหน้า หากมีเรื่องที่จะขอให้ มาให้ความชัดเจนกับท่านสื่อมวลชนต่อไปนะครับก็ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ